บัดนั้นเสนาคำนับรับอักษร อำลามาขึ้นอัสดร ออกจากพระนครรีบไป ครั้นถึงมันยาไม่หยุดยั้ง ตรงไปติกาหลังที่อาศัย เข้าหาพี่เลี้ยงภูวไนย เร่งเอาศาลาส่งให้ทันที บัดนั้นพระพี่เลี้ยงทั้งสี่ ซักไซ้ได้ความตามคดี แล้วเข้าไปในที่ไสยา จึงบังคมทูลแถลงแจ้งเหตุ ว่าพระปิตุเลศนาถาให้เสนีถือหนังสือมา แล้วถวายศาลาภูวไนย เมื่อนั้นระเด่นมนตรีศรีใส ฟังข่าวพาวร้อนหฤทัย จำใจคลี่สารออกอ่านพลัน ในศาลานั้นว่าพระมารดร ให้อาวรณ์วิโยคโศกสันต์ แต่คอยคอยลูกยาเห็นช้าวัน ด้วยครันนั้นถ้วนทศมาสตา เห็นอาการเจ็บจวนอยู่เนืองนิด ให้หนักจิตที่จะคลอดโอรสา เกลือกจะเกิดอันตรายวายชีวา ไหนเลยลูกยาจะเห็นใจ จงเร่งกลับมายังธานี ใน 7 ราตรีให้จงได้ แม้นช้ากว่าที่กำหนดไว้ ถึงจะมาก็ไม่ต้องการ